สวัสดีครับกลับมาพบกับ commodust Channel กันอีกครั้งนะครับผม วันนี้ยังอยู่กันใน raid ใหม่เช่นเดิมครับเป็นตัวเฮกินะฮะแต่วันนี้พิเศษอย่างหนึ่งคือเรามากันห้าคนครับผม รวมคนได้เท่าเนี้ยวันนี้ <laughs> ก็เป็นคนเด็กน้องๆในกิลด์นอกคอกเหมือนเดิมนะครับผมห้าคนรวมกันก็มีผมนะฮะตัวเฮกิแล้วก็มี น้องเจมส์น้องมิวน้องเต้น้องบูมครับผมห้าคน ทีแรกกะว่าจะขอสักเจ็ดประจันบานซะหน่อยแต่คนไม่เข้า ก็เลยลองลุยห้าดู จะรอดไม่รอดยังไงก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับผม โอเค โอเค อือหืออีกแล้วอะแล้วมันตีทางนู้นอยู่อยู่มันก็หันมา อะไรวะ อือหือจะตายแล้ว จะไล่ต้อนกูทำไมเนี่ยคนอื่นเยอะแยะก็ไปไล่ดิ เนี่ยโอ้โหมองทางนู้นอยู่ดีอยู่อยู่พอตบก็หันมาตบ เนี่ยโดนตบจนตายเลย โอ้โหอะไรวะ นะ ขอบคุณครับน้องเต้ เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยโดนปรสิตมันอีก เจริญชีวิต โอ้โหมันกิ้งทับก็มี damage ด้วยหรอเพิ่งรู้ ลงมาไม่เคยโดนเพิ่งเคยโดนนี่แหละ อ่าอ่า โอ้ย โดนตบหัวแตก โอ้ไม่ไหวว่ะ หนักไป หนักไปเยอะเลยแบบนี้ตายตายเปลืองตายฟรีตายเปล่าเลยล่ะ มันเพิ่งลดไปเก้าหลอดเราตายกันไปกี่ทีแล้ว
ทำไมมันต้องค่อมเฝ้าผมด้วยพี่
มันจะครอบครองเต้ไว้คนเดียว แล้วปรสิตมันก็ยิงไม่ตายด้วยนะ
พี่ผมโดนอะไรตาย
โดนปรสิตมันมั่ง
โอ้โห เฉยเลย
เอ้ย ชุบหมดแล้วนะ ยังลดยังเพิ่งแปดหลอดโอ้ โอ้ชุบหมด ปรสิตปรสิตระวังด้วย นี่มันยังเพิ่งแปดร้อยอยู่เลยนะเนี่ย ปรสิตไปไกลๆครับปรสิต เอ้ย ใครจะตายวะไอ้บูมจะตายบูมจะตาย บูมเอาฮิวไป โอ้ยแดงทั้งตัวครับผม โอ้ยอันติติดด้วย ใครบินวะ เจมบินชิบหายแล้ว ชุบก็ไม่มีแล้วด้วย
ชุบผมหมดด้วย ชุบผมหมดแล้วนะครับ
โอ้โห ปรสิตระเบิดตัวละสองพันเก้าเนี่ยนะ เจริญชีวิตกู ระวังปรสิตด้วยจ้า โอ้ยโอ้ยโอ้ย คือตอนนี้แบบว่าแต่ละคนจะชุบหมดแล้ว
ต้องดูแลตัวเองอะตอนนี้
เอ้ยโดนมันกัดแม่ง อืม โอ้โหโอ้โหโอ้โหสามดอกติดไอ้บ้าดังแปะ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 เลยมึง เนี่ยมันวิ่งไล่หัวอย่างนี้เลยอะ ใครไปหลบพี่แกทันวะ เกาะเกาะเกาะ เกาะดิเฮ้ย เนี่ยฮิวก็ติดคูลดาวน์อีก เอาดีๆเอาลง อยู่ดูเลือดให้แล้ว ไม่เอาปลาเกียวดิ เนี่ยมันเล็งไปไหนวะนะ อือหือ อ้าวไหนแปะ
ตายอีกแล้ว
อือหืออือแมวปลาเกียว อืม โอ้โดนมันปลาเกียวลืมดู เอาละจ้ะทีนี้ ฝากเดอะแบกทั้งหลายด้วย <laughs> ขอฝาก เดอะแบกเอ้ย
ผมผมเหลือแต่ชุบตี้อะพี่
ทั้งหลายด้วย โอ้โหมิวมึงเก็บชุบเอาไว้ใช้ตอนนี้เลยดีดีดี ไม่เอาดี โอ้โหโดนมันยิงปรสิตยันหน้าแล้วปรสิตค้ามาระเบิดใส่อีกซ้ำ ตายเบย
ผมชุบตี้นะพี่
ตายไปกี่คนแล้วสองคน ถ้าไม่ซ่อมของก็ไม่ไหวอะโดนตบทีก็ตาย
ทำไมวันนี้เซิร์ฟแปดห้าคนเยอะยังพี่
จะช่วยซึมซับความสุขและความทุกข์
โอ้ยก็ลุกอ้าวเย้ย กูจะซ่อมของก็ไม่ให้กูซ่อมอ่าคนตั้งเยอะตั้งแยะทำไมต้องเลือกกู กูสาวปีกวิเวกมาไกลๆคนเดียว นี่แล้วโดนตบทีเดียวก็ตายแล้วไม่ให้กูซ่อมไอ้สัส ไอ้แม่
จะเลอะละอื้อหือ
จะเลื่อนสิจ๊ะ ของเขินก็ซ่อมไม่ได้แม่งหลังคาตกใส่ เวรจริงๆนอนอย่างเดียวตอนนี้ ได้ไง บ้าเหลือมิวคนเดียว วัดหนีอย่างเดียวเลยนี่หว่า อ๋อตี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 นี่มาวัดหนี
พี่นี่สุดยอดแล้ว มาเล่นบาฮากับพี่ปอนสองคนชนะอ่ะพี่ ผมอิจฉาพวก วาร์ปได้ก็อย่างเงี้ยพี่ วาร์ปทีโคตรไกล
สายกายภาพไม่มีอาชีพไหนวัดได้ไม่ใช่เหรอ
ไม่มีอะพี่ ผมอิจฉามาก็ตรงนี้แหละพี่ ลูกค้าหลอกดิอยู่กับตีนบอส
เฮ้ยมันเอาอ่ะมันเอาอ่ะ เอามันตายแล้วมันลุกแล้ว
พี่เดี๋ยวผมจะเปิดสบู่นะ ก่อนผมไปนอน
มันจะไปนอนแล้วเหรอ
ครับ
อะไรวะเพิ่งลงไปรอบเดียวเอง
ผมมีสบู่อยู่ก้อนหนึง
ตัวเองลงได้อีกรอบไม่ใช่เหรอไม่ลงให้ครบก่อนเหรอ ไม่รีบไปนอนเลย นี่เพิ่งสี่ทุ่มเอง
วันนี้
มันกำลังจะห้าทุ่มเอง
มันมีปัญหา
อ๋อ
วันนี้มีปัญหานิดหน่อย
มีปัญหาก็ทายมาดิ
ไก่กับไข่อะไรเกิดก่อนกัน
ไก่เกิดก่อน เอ้ยไม่ใช่ เดี๋ยวเดี๋ยวนึกก่อนไข่ไข่เกิดก่อน
ใช่มันต้องวิวัฒนาการจากไอ้ไข่
อืม
โอ้ไข่หน้าทิ่มจริง
มันอาจจะเป็น มันอาจจะเป็นไข่ของตัวอะไรสักอย่างไม่รู้แล้วค่อยวิวัฒนาการในไข่ออกมาเป็นไก่ บ้าไอ้มิวมันเอาว่ะ
บอกว่าพี่มันโซโล่บาฮาได้
<laughs> นี่ฮะ ถือกำเนิด เดอะแบก น้องมิวนะครับผม นี่นี่ถือกำเนิด เดอะแบก นะครับผม น้องมิว โอเคครับผม ก็สำหรับตอนนี้ก็จบไปอย่างทุลักทุเลแล้วนะครับ ในที่สุดก็ผ่านมาได้ <laughs> ก็อย่างที่เห็นนะครับผม เราได้น้องมิวเป็นฮีโร่ช่วยเอาไว้นะครับ จนผ่านมาได้ ที่เหลือก็นอนเกลี้ยง โอเคครับ งั้นก็ขอลาไปก่อนในเพียงเท่านี้นะครับผม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe แล้วก็ฝากแชร์ให้เพื่อนๆดูกันด้วยนะจ๊ะ คิดเห็นยังไงคอมเมนต์ใต้คลิปได้ แล้วก็แสดงความคิดเห็นแนะนำติชมได้อีกที่ก็คือที่เพจนะครับผม ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช commodust นะครับ ลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ อ่ะพี่เต้สวัสดีคนดูหน่อย
สวัสดีครับ